เพิ่งเคยเป็นนะไม่เคยได้ยินมาก่อน
สวัสดีครับผม เจอกันตอนสองทุ่มครึ่งครับผม ฮ่า สองคนครับปลาลุงเหมือนเดิม วันนี้พาพี่น้องว่ายามเบ็ดปลาไหลครับ เราไปใส่ตอนไหนพี่หกโมงอ่ะ
หกโมงนิดๆ
หกโมงเย็นเออหกโมงเย็นนี่ไปติดตามลุ้นนำกันครับจะหมานไม่หมานเบ็ดปลาไหลเฮา
เมือง เดี๋ยว ลืมบางระจัน
มายันไปลุยๆครับผม ไป มาพูดพร่ำทำเพลงอย่างไรครับ ลุย เบ็ดปลาไหลเฮาเขียดว่ะ สวยจัง ชึบ โอ้ยยังอยู่ดีอยู่เลยพี่ เนี่ย ยังร้อยของลองคือเก่าอยู่ นี่หลังนึงโอ้ยอันนี้ก็ยังอยู่ดี โอ้มีแต่ปลากระดีน้อยนะมากวนอยู่นี่ เอออยู่นี่ไม่มีปลาไหลบ่วะนี่ก็ยังอยู่ดีอยู่ เหยื่อก็เนื้อหมูเหมือนเดิม ครับผมเนื้อหมูเนื้อแดง เนื้อดีๆนี่แหละ เฮ้ย อันนี้มีดึงว่ะอะไรวะเนี่ย ดึงมันไม่ใช่ปลาไหลเนี่ย เนี่ย
อยู่เหมือนเดิมบ่
ไม่เขย่าหลุดไปแล้วมั้ง ดึงไปเกาะหญ้านั่นเนี่ย
ถุงมือเจ้าอ่ะ
เออลืมถุงมือ ที่หน้ารถนี่ ไม่ยกเท่าไหร่ ก็ได้อยู่ โอ้ลืมไปหลุดป่ะ กินเหยื่อหมดเลย หมายสองค่อยจุดนี้ ได้อยู่ไม่เป็นไร ยังมีกระเป๋าอยู่
แม่เดี๋ยวเอาถุงมือไปด้วยไงติดไปด้วย
ขี่รถเข้าไป ไหนนะ นี่ครับ เนื้อหมูสดๆเขียวเป็นโลด เบ็ดโชกุนเบอร์สิบสอง แค่นี้แหละไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคไม่มีอะไรหรอก ไม่มีปลาแล้วมันก็กิน
คนคนกินปลาร้าเด้อ
คนกินปลาปลากินหมู
เดี๋ยวผมเอาถุงมือก่อน
หลังนี้ดิเป็นยังไง จึ๊บจึ๊บ โอ้ยังเหมือนเดิมอยู่เลย ไม่ต้องมาหรอกพี่อีกสองสามหลังเอง จืบปะจืบโอ้ยังอยู่ดีเหมือนเดิม นี่ครับ สองหลังของหมายแรก โอ้ย ไม่มีปลาไหลเลยไปรุ่นหมายต่อไปครับ หมายที่สองหมายที่สองพี่น้องเอ้ย รุ่นกันครับผม โอ้ แต่ปลากระดีลอยเต็มอยู่แท้นี่พี่ <laughs> เอ้าพี่ลุง ปลาอะไรวะเนี่ยโอ้ปลาหมอ ปลาหมอปลาหมอปลาหมอ เต็มแรกมาแล้ว ปลาหมอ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  นี่ครับปลาหมอเฮาอยู่ไสล่ะ อึ๊บ โอ้ยมาใส่ปลาไหล ปลาหมอกินนี่ เสย <laughs> พี่กองกองให้หน่อย
นี่นี่
นี่ครับปลาหมอตัวงามๆเลยตัวแรกมาแล้ว เรื่อยๆยาวๆ โอ้อันนี้ยังอยู่ดี เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม พี่เอาถุงเหยื่อให้ผมด้วยนะ นี่นวางอยู่พื้นน่ะ นี่นี่พี่อยู่พื้นอยู่พื้นอยู่พื้น นี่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 อยู่ไฟผมนี่ ไป ลุยกันยาวๆนะครับผม จืบจืบ มึงดูมันชิหมานบอวันนี้ชิหมานบอปลาไหลเฮา ยังเหมือนเดิมอยู่เลยข้างในนะ หนึ่งสองหนึ่งสองสาม นี่ล่ะโอ้ย เหมือนเดิมอยู่เลยพี่ ยังคือเก่าอยู่ หลังนี้อยู่ไหนหลังนี้ ชึบ โอ้นี่ก็ยังเหมือนเดิม เฮ้ยเงียบเถอะวะ หมดตั้งแต่วันนั้นแล้วบอมาใส่ใส่ไปรอบนึงแล้วเด้นี่พี่น้องเลย ผมมาใส่ไปรอบนึงแล้ววันนั้นไม่ได้เอากล้องลงมา ใส่ประดักไปให้ปลาไหลแปดเก้าตัว เหมือนเดิมเลยว่ะ ไม่ขยับไม่จริงเลยที่นี่ อันนี้เหมือนมีอากาศนะ
มันไม่อยู่ที่เดิมนี่นะ
เอาเอาพี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
เออเออ
<laughs> เดี๋ยว
จริงๆไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามาอะไรหรอกมีด
นี่เสร็จ
อะไรวะเนี่ย โอ้ย ปลาคอใหญ่ โอ้
ปลาข้อปะ
ย อือหือ เนี่ย
โอ้ย เอาไป ปน
ตายแล้ว
ตำปน
ยังไงก็ต้องเอาอ่ะมันตายแล้ว อ่าเอ้ย
มันก็ยังมาอีกเนาะขนาดนี้
ยังกินให้กูอยู่เนาะ ไป ไป รุ่นต่อไปครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
อันนี้แม่นบ่
อะไรวะเนี่ย ปลาอะไรวะปลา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 อะไรไม่รู้
แม่น
นี่นี่เฮ้ยเฮ้ย แม่นอยู่เฮ้ยสิแม่นยัง อะไรวะเนี่ย ไหนล่ะพี่ บอกนะว่าหลุดแล้ว เอา หลุดหรอบ่ โอ้อยู่โอ้โอ้ปลาคอปลาคอ ช่อนปลาช่อน ปลาคอครับปลาคอ นั่นไง โอ้งามๆเลยครับผม นี่ ลงปลาไหลได้ปลาช่อนเฮ้ยยังไงวะเนี่ย สวยๆครับมา พี่ใส่ถุง โอ้ปลาช่อนช่อนก็เอาแล้ววะ
เอาเบิดเลย
เออ
ติดเบ็ดเลยเอาเบิด มันมาจากตะลิ่งอยู่
อือ อ้าว หน้ามาลงเบ็ดเหยื่อปลาหมึกแห้งยังเลย นี่ครับ หมูเห่าตอนน้อยๆนี่แหละไป จัดไป จุ๊บไปลุย นะ ไอ้ที่ตั้งใจมาหายังไม่กินเลยเนี่ย ไม่เอาเลยบ่ปลาไหลเราไปไหนหมดเนาะยังอยู่ที่เดิมเลย ไม่จมไม่กินเลยวะ ปกติมันจะจมมิดเลยนะถ้ามันกินเนี่ย
ยัง
ยังไม่ยังยังไม่มีอาการเลย มันไม่มีรากปลาเลยรากของมัน
เขาเหยียบหู มา แมง
ทั้งเมียงทั้งยุง กินเหยื่อหมดด้วย ปลาอย่างวะ ปล่อยไว้ แล้วค่อยไปตัดไปรันต่อเอาขึ้นมา ตีบีบเจ้าของเลือด ยังยังอยู่ดียังอยู่ดี เอา เสียหมดแต่วันนั้นละมั้งพี่ลุงปลาไหลแล้วเนี่ย วันนั้นลงมาได้เก้าตัว ขนาดวันนั้นดัก ใส่แล้วก็รอดูมันก็ติดเลยนะวันนี้เงียบกิ๊บเลย มา อ้าว เอา เอาเหยื่อมาใส่แล้วนี่ หรือตัวนั้นวะ
ตัวเดิมมันเนี่ย
ยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง อะไรมาดึงไปเหรอ ไปเฉยๆแต่ไม่มีอะไร ไม่เห็นหน้าปลาไหลเลยบ่วันนี้นะ ถ้าวันนี้ไม่เห็นก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวลุ้นอีกทีนึง
มันได้ เชื่อที
อะไรมันกินเหยื่อหมดเนี่ยพี่
เออ
ไม่ได้ดูเลยนะเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ตายแล้ว หอยเปล่าวะ เราก็เดินผ่านไปเฉยซะด้วยไม่ได้ยกดูหมดซะด้วย
เอ๊ะมันก็ไม่เนี่ย อย่างนั้นนะ
นี่มันดึงอยู่เนี่ยมันอะไรดึงเลยเนี่ย อ้าวไม่ดึงไม่จมไม่เจียมสักหลังเลยเว้ยเฮ้ยเอาแล้วหลังนี้ดึงแล้วพี่ นี่ครับผมนี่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 จมเลยจมเลยหลังนี้จมเลยอยู่ไหมเนาะ อยู่ไหมไม่อยู่หรือไม่อยู่ เอ้าทำไมมันมาอยู่นี่อะ เบ็ด
เออรอยมันพันอยู่นะ
ปลา ปลาอะไร
ปลาช่อน
ปลาช่อนแน่ ช่อนแน่
นู่นนู่นนู่น นู่นน่ะนู่นน่ะ
โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่เลย
อู้ตัวโตอยู่
โตเลยดูสีกันเลย
ตัวโตอยู่
อ้าว
โตอยู่
โอ้โห โอ้ย อะไรก็ปลาไหลเหอะ ถ้าปลาช่อนตัวอย่างนี้นะ หมานนะครับ สองแล้วช่อนสองแล้ว สองช่อนแล้ว เจ้าของเบ็ดนี่มันตายหาที่ไหนไม่รู้เนี่ย นั่น
หืม
เดี๋ยวยังอยู่ เชือกยังกองอยู่เลย นี่นี่ นี่เชือกก็ยังกองเอ้ยนี่ เหมือนเดิม
นี่ข้างหน้านี้
อยู่นี่โอ้ยยังเหมือนเดิมเลย เนี่ย ยังไม่มีรอยดึงรอยดิงเลย เฮ้ยหนู หนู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  ไป เรียบร้อยครับโซนแรก โซนสอง ปลาช่อนกี่ตัวสามตัว ปลาเข็งหนึ่งตัว สามรุ่นกันเบิ้งครับผมอีกนิดนึงก็ครบแล้วล่ะ ลุ้นๆกันไปเรื่อยๆ ไปสุดท้ายแล้วครับผมสุดท้ายแล้ว เส้นนี้เส้นสุดท้ายแล้วจะได้จะโดนก็เส้นนี้แหละได้ไม่ได้โดนไม่โดนก็ นี่ยังค้างอยู่นี่เหมือนเดิมเลย ก็แสดงว่า มันยังไม่กิน กินไม่กินดูโฟมก็รู้ ถ้าโฟมตึงๆแล้วแม่นโลดนี่ เสือกยังหย่อนๆอยู่นี่ไม่มี ปฏิกิริยาอะไรทั้งสิ้น อ้าว เนี่ย เชือกยังหย่อนอยู่เลย ตกลงเรามาหาปลาไหลใช่ไหมเนี่ยพี่ หรือมาหาปลาซ่อน มาเดี๋ยวรู้อยู่นี่พี่ หลังปะเนี่ย เฮ้ยอะไรปะเนี่ย อันนี้ก็ยังเหมือนเดิม ไม่มีขยับเลย อันนี้ไปไหนพี่หายไปไหนอันนี้
อยู่นี่
อยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมเอ้า เหมือนเดิมทุกอันเลย นี่ก็เหมือนเดิม เอาเลี้ยว หมดแล้วมั้งปลาไหลเนี่ย สงสัยเขามาเอาไปกินหมดแล้วมั้ง อีก หกเจ็ดหลัง หกเจ็ดหลังสุดท้าย เดี๋ยวก็รู้ นี่เราเป็นยังไงยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลย เชือกยังกองอยู่เลย เหมือนกันพี่ เอ้า ออกบ้านผิดวันบ่ ฮึ ฮึ ไม่ต่าง ว่าเหมือนที่ไม่แตกต่าง นี่หาเชือกไม่เจอพี่ลุง อ๋ออยู่อยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวนะพี่ เชือกมันยังเหมือนเดิมอยู่เนี่ย เลยตรงนี้อ้าวเรียบร้อยอีกแล้วพี่ เรียบร้อยเรียบร้อย ปลาขอปลาขอ ทำไมเราหมานแต่ปลาซ่อนทำไมวันนี้วะ
ปลาข้อหน่อย
ไม่น้อยแล้วแค่นี้แกงอิ่มเลยนะเนี่ย
ได้อยู่
มา สามเตียม <laughs> ไม่ลงแล้วมั่งปลาไหลเนี่ยเรา ลงปลาช่อนเนี่ยมั่งพรุ่งนี้ เออปลาช่อนเยอะว่ะ
ไซส์ขนาดนี้ก็โอเคอยู่นะ
ไซส์กำลังกินเลยนี่
ป่น ไซส์ขนาดกำลังป่นนี่
เอา
ลกอย่างเงี้ยมันก็ยังมุดเข้ามาได้ไง
เหมือนเดิม สองหลังสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้ว โอ้ยย้อนแต่เสะอยู่ ไป หมดแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูปลาที่รถเราเนี่ย นี่นะครับผลงานของเฮา ปาดมาใส่ปลาไหลมาสั่นไม่เห็นหน้าปลาไหลจักตัว เจอแต่หน้าปลาช่อนนี่แหละ พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม นี่อู้ สามแต้มงามๆเลยนะ สวยๆเลยล่ะสามแต้มสวยๆเลย นี่ครับ โอเคครับผมไปเจอกันรอบต่อไปถ้าผมไม่ง่วงนอนนะเดี๋ยวประมาณสี่ห้าห้าทุ่มผมลงมาอีกรอบนึง ถ้าง่วงนอนก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านั่นแหละ นี่ครับผมเจอกันตอนเช้าครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลงมาอยู่ครับได้ปลาไหลน้อยตัวหนึ่งเมื่อคืนนี่ ไปตามรุ่นกันตอนเช้าครับผมจิมานบ่มานเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆโอ้ยแฉะเบิด อือหือ โอ้ย ขี้โคลนเต็มเลย ทำรุ่นกันเบิ่งครับผม เอาชิมานบ่ กูปลาไหลเฮานี่ โอ้ย มันเป็นมิดๆแท้ละเนาะ เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยรองเท้ารองเท้าเนาะ เหยื่อ ยังเหลืออยู่เลย มาแล้วครับมาแล้วหลังแรกที่มีอาการครับ หลายหลังแล้วเดินมานี่หลายหลังแล้วโอ้ยมาคนเดียวเลยครับพี่น้องเลย นี่ครับผมจมน้ำเลย อยู่ไหมเอ่ยอยู่ไหมเอ่ย เอ้า ยิงดุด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 อยู่นี่ ไม่ใช่มันหลุดไปแล้วบ่ อืม โอ้ย น่าจะหลุดไปเลยแล้วครับแนวนี้ อืม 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 มันมีตัวเลย อืม เนาะ หลุดไปแล้วบ่ ทำไมไม่เห็นอะไรเลย อืม เอ้า ไม่เห็นครับเดี๋ยวหามันก่อนเสื้อขาดเฉย มีอาการอีกแล้วครับมีอาการอีกแล้ว หลังเมื่อกี้นี่ หลุดครับผมหลุดไปเฉยหลุดได้จังไดบุนี่ หลังนี่ครับจมอยู่ในน้ำไปเลย ยังไงหลังนี่ หลุดคือสิอยู่เสียนะ งึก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 อยู่เสียบุนี่ เสือกอยู่นี่ โอ้อยู่ครับอยู่หลังนี้อยู่เจอตัวแล้วนี่ครับ สวยเลยมา นะครับผมขอเก็บกันเด้อ นี่ครับงามๆเลยนะ แต้มแรกมาแล้วครับ เลยโซนสุดท้ายครับผม โซนนี้ โซนแรกนี่ ได้ไหลหนึ่งแต้ม หาใส่ทางไหนเนาะพี่น้องเลยบาทนี้ กลายเป็นสองแต้มครับกับเมื่อคืนเพราะว่าเมื่อคืนเราก็ได้มาแต้มหนึ่ง แต่ว่าผมไม่ได้เอากล่องลงมาน้ำดอกเมื่อคืน ฝนตกแห้งครับ กล่องห้องก็บ่ค่อยดีตามยถากรรมครับ ไปครับผมตามรุ่นกัน อีกสักนิดสักหน่อย ดูมาใกล้จะหมดแล้วครับ พี่น้องเอ๋ยแต่ว่าหลังนี่หายไปไหนไม่รู้นี่ หายหรือคนเอาไป หรือยังไง อืม อืม น่าไปใส่นะนี่ โอ้ยไม่เห็นแล้วนี่ คุณบ่เอาอ่ะ เดี๋ยวครับผมขอหามันก่อน ใกล้จะหมดแล้วครับใกล้จะหมดแล้ว ท้ายสุดสุดท้าย สุดสุดท้ายครับประมาณหกเจ็ดหกเจ็ดหลังนี่แหละพี่น้อง เมื่อกี้ก็หายไปหลังหนึ่งจะหายไปไหนไม่รู้หายคนหรือหายอะไร แต่ว่า มอไซค์นี่คุณเดี๋ยวพี่ปันอยู่ครับ ขนาดนี้ยังขี่เข้ามาอีก จุ๊บจุ๊บโอ้ย ตุ่มก็พอตุ่ม เงียบกริบเงียบกริบโอ้ยเหยื่อยังอยู่ เหมือนเดิม มันมีปลาขึ้นมาบ่แถวนี้ อืมอืม โอ้ย ได้ปลาไหลน้อยตัวหนึ่งครับ ไม่ขึ้นเลยพี่ อ๋อ ลองดูครับ เละเลยนะหนักเลยนะ มีอาการอีกแล้วครับหลังนี้ ดึงจมลิฟจมลิฟเอา หาครับผมเตรียมที่สองของตอนเช้านี่ครับ สวยๆเลยครับผมมูตัวซ้ำกันเลย เท่ากันเลย <laughs> นี่ แต้มที่สองครับ ของเช้านี้โอ้โอ้โอ้ยุง ไปถึงรถแล้วครับ สรุปตอนเช้า ตอนเช้าได้ปลาหมอหนึ่งอะไรสองครับผม ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานกัน อยู่บ้านคนละครับเพราะว่าเมื่อคืนเขาก็ได้ปลาคอไปสามสี่ตัวอยู่ รอบแรกลงมาได้แต่ปลาคอ รอบสองอะได้ปลาไหลตัวเดียวไป ลุ้นกัน ไปดูกันผลงานกันที่บ้านนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วด้วยพี่น้องเออไปเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม